สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันสูตรบนดิ บนกันล่างล่างกันบนอยู่นี่แหละ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เราจะย้อนดูที่ ลาวพัฒนา จันทร์ ที่สิบเก้าทับห้าทับหกแปด เราจะย้อนดูที่สาม หกสอง ห้าสามสอง เราจะใช้พันหนึ่งครั้ง พัน ร้อย สิบบวกห้าคงที่ ใช้พันอีก บวกร้อย แค่นี้ ก็คือ สองบวกห้า บวกสามบวกห้า สองบวกห้า เอาแม่นว่า พันบวกร้อย พันบวกร้อย สองบวกสาม พันบวกร้อยวะ สองบวกสาม เก้าบวกห้า ร้อยบวกหน่วยจ้ะ ร้อยบวกหน่วย <laughs> ตัวนี้ไม่แม่น สามบวกสอง ตัวนี้บ่เอา <laughs> สองบวกห้าบ่แม่น แสนบวกสิบ แสนบวกสิบ แสน บวกหน่วย แสนบวกหน่วยเลยจ้ะ แสนบวกหน่วยจำเลขผิดหลักนี่ เก้าบวกห้า แสนบวกหน่วยบน ห้าบวกห้าเป็นสิบ สองบวกห้าได้ห้า บวกสามได้แปด สามบวกสองได้ห้า หก จับคู่ก็คือห้าห้า ห้าหก แปดห้า แปดหก เลขออกไปที่แปดห้า หลักร้อยก็คือสามสี่ สี่แปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า แปดกับเก้า แปดห้า เก้าแปดห้า สองหาง เรียงไปที่แปดห้า เก้าแปดห้า เจ็ดเก้าแปดห้า ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ใส่ละไปใส่แล้ว เลขที่ออกก็คือเก้า เก้า เก้าหกเจ็ดเก้าแปดห้า เราใช้ พัน หมื่น สิบบวกห้าคงที่ เก้าบวกห้า ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกเก้าบวกแปดบวกห้า เก้าบวกห้า ห้าบวกแปดเป็นสามบวกเจ็ดเป็นสิบได้เก้า บวกสามเป็นสอง ได้สี่ สี่บวกไปหนึ่งแต้มคือห้า จับคู่ก็คือเก้า เก้าสี่ เก้าห้า สองสี่ สองห้า หลักร้อยเราก็เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดหก แปดเก้า หกเจ็ด ห้าหก เอาหกกับเจ็ดมา หก เก้าสี่ เจ็ด เก้าสี่ หกเจ็ดหก หกเจ็ดเลย หก เจ็ดเก้า ส่วนอีกเก้าดิเนาะ แปดไม่ส่วนนะส่วนที่เก้า สุดท้ายท้ายสุดที่เราจะใช้ ก็คือศูนย์ สอง สามเจ็ดเก้าสี่ เลขออกไปที่เก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่ อย่าลืมอย่าพลาดนะย้อนหลังถูกหมด อย่าลืมอย่าพลาดย้อนหลังถูกหมดแต่เดินหน้ายังไม่รู้ ยังไม่รับทราบเลย แสนบวกสี่ ก็คือสามบวกเจ็ด บวกเก้าบวกห้า ศูนย์บวกสี่ สิบเก้าบวกห้าเป็นสี่ บวกสามเป็นเจ็ด ได้สี่ห้า จับคู่ก็คือสี่สี่ สี่ห้า สี่ห้า ครบแล้ว เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หลักร้อยคือศูนย์หนึ่ง ห้าหก สองสามสี่ห้า ห้าหก สี่ห้า ศูนย์ห้าตัวเดียว แต่ห้าทำไมมาชนกับตัวนี้ หลักร้อยแล้วเราจะเอาตัวไหนแปดวะ แต่แปดไม่มีแต่มาชนที่ห้า สามแปดเก้า อืม เอาที่ห้าเนาะ ห้าเจ็ดสี่ แปดเจ็ด แปดเจ็ดสี่เนาะ แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้า สี่สี่สี่ห้าเฝ้าระวัง สี่ห้าห้าสี่นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางย้อนหลัง แม่นมากแต่เดินหน้าไม่รู้ จะ สองหาง สองหางเน้นๆ แถมแปดสี่สี่ด้วยจ้ะ แปดสี่สี่ แปดสี่สี่ชอบสี่ด้วย แปดสี่สี่เจ็ดสี่สี่เก้าสี่สี่ หลักร้อย เน้นไปสองหางนี้ นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า